ค่ะสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ที่ตลาดกรีนมอค่ะ วันนี้พี่เพนมีอะไรมาขายมั่งเดี๋ยวเพนแนะนำนะคะ วันนี้พี่เพนมียอดพันธุ์มันหวานญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ออกรากพร้อมเกิดแล้ว วันนี้ตัดมามีม่วงกับส้มนะคะ เบนนี้ยังไม่ได้ตัดมา แล้วก็มีแตงโมสดๆจากสวนเลยค่ะพริกก็เก็บมาใหม่ ๆ เลย กองละ10 บาทนะคะ วันนี้มีโอกาสได้นึ่งมันเพราะว่า ข้าวโพดพี่เพนต้มเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ มันเทศก็มีสีม่วงกับสีส้มนะคะ และแตงโมก็มาเลือกได้ตามไซส์ที่ชอบเลย แล้วเพื่อนคนไหนจะเอาก็บอกพี่เพนเดี๋ยวพี่เพนไปส่งให้หน้าบ้านพรุ่งนี้พี่เพนยังอยู่เมืองอีกวันหนึ่งนะ ก็บอกได้เลย ไปส่งถึงหน้าบ้าน100 บาทขึ้นไปนะ ถ้าถูกกว่านั้นก็ เหนื่อยเนาะ อยากได้ตรงไหนก็บอกเลยวันนี้ก็มีหลายราคา มีลูกตอร์ปิโดมี50 บาท มี60 บาทก็มีค่ะ40 30 20ตรงนี้ 40 บาท แล้วก็มีพริกเก็บมาใหม่ ๆ เลยค่ะ แตงโมล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ กรอบหวานอร่อยลูกค้าเมื่อวาน ไปส่งที่บ้านกันหลายคนเลย ถ้าใครอยากกินก็รีบเลยนะคะ วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ได้ยังได้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้พี่เพนยังอยู่เมืองนะคะ แล้วก็มันนึ่งวันนี้พี่เพนนึ่งสีม่วงนะคะ ม่วงกับสีส้มค่ะกำลังนึ่งอยู่ ไม่ได้นึ่งมันนานลูกค้าถามหา ค่ะยังไงก็แวะกันมานะคะ รออยู่ค่ะ ไอ้ที่ส่งถึงบ้านต้องอย่างน้อยต้อง100นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า เนาะบางทีก็ แต่ส่งในตัวเมืองสุรินทร์นะคะ เพราะว่าพี่เพนสะดวกอย่างนั้นนะคะ พอดีจะยืมมอไซค์น้องปลื้มวิ่งส่งแป๊บนึง ยังไงก็แวะมา วันนี้ตลาดช่วงเช้าก็จะมี คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ฝากร้านพี่เพนด้วย ขอบคุณที่อุดหนุนเกษตร ปลูกเองขายเองนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ